ก็มันคนเรายังกินคนได้เนี่ย
เดี๋ยวของเสียแล้วมันนี่ พี่น้องครับเบิ่ง
อย่าไป
งูเหลือมนี้งูเหลือมนี้
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลย
อุ้ยมันสิออก พี่น้องเดี๋ยว โอ้พี่น้องนี่
เดี๋ยวมันนอนก่อนมันนอนก่อนจะพอมัน ตามเขามาบอกเขามากันนี่ถ้ามาออกมานอก
พี่น้อง อาบน้ำ
เดี๋ยวให้มันนอนก่อนมันกำลังนอนกำลัง
พี่น้องครับ <laughs> เอาใจอยู่ในสถานการณ์ พ่องูเหลือมใหญ่เลยพี่น้อง บ่เคยพ้อจักเที่ยครับ แต่ผัด เขาเจ้าเว้ามาอยู่ข้างหน้าหนองศาลาตาแหลมนี่นะพี่น้อง <laughs> ตอนนี้กำลัง มันขดอยู่พี่น้องครับมันเห็นแต่เหลี่ยมๆมันบ่เห็นไอ้นั่นเด้ มันบ่เห็นมันตัวใหญ่อยู่แต่ว่ามันขดอยู่เดี๋ยวต้องรอทางกู้ภัยเพิ่นมาจับโต๊ะแจ้งแล้ว ตอนนี้มันนอนแล้วพี่น้องครับ บ่รู้ว่ามันอิ่มมันกินหยังมาเปล่าครับงูเหลือมใหญ่บ่เคยมีครับบ่เคยมีเลยว่าในพื้นที่ตรงนี้นี่ครับเพิ่งสิเคยเห็นนี่แหละครับในรอบ หลายสิบปีพี่น้องครับ ตอนนี้มันบ่ทันจริง เดี๋ยวรอกู้ภัยเพิ่นมาก่อนนะพี่น้องครับเดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง ของจริงเลยพี่น้องครับบ่เคยเห็นจักเที่ยพร้อม <laughs> ตัวใหญ่ เบิ่งโลดขาแข้ง ใหญ่กว่าขาแข้งเลยพี่น้องครับ ของจริงเลย นี่พี่น้องนี่ พอเราเอาไฟออกจักหน่อยนะมันจังเห็นนี่ ปื๊ด นี่พี่น้องของจริงเลย พี่น้องครับก็ต้องบอกว่า ที่บ้านมันก็บ่ค่อยเห็นเนี่ยพี่น้องครับงูเหลือมใหญ่บ่ค่อยมีเลย นี่ตอนนี้กำลังรออยู่ นี่รอกู้ภัยมาอยู่ก็ซากู้ภัยจักเป็นจั่งใด ครึ่งชั่วโมงเลย นี่พี่น้องครับทีมงานโอ้มือจังหน่อยเด้อพี่น้องนี่ หลายเลยครับนี่ <laughs> ไปบ้านมันก็แตกมาแล้วเราเคยเห็นเนาะ งูเหลือมใหญ่มันยังขดอยู่เด้พี่น้องมันยังขดอยู่ โอ้นี่ มาแล้วพี่น้องกู้ภัยมาแล้ว เดี๋ยว โอ้ย มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว กู้ภัยมาแล้วเอา เตรียม ของจริงแล้วพี่น้อง <laughs> มาแล้วครับ กู้ภัยมาแล้วพี่น้อง โอ้สวัสดีมาเนาะกู้ภัยเฮานี่ เตี้ย <laughs> เอา พร้อมเก็บกู้แล้วพี่น้อง เครื่องมือนะเด้อ
จับออกเด้อว่าจับออกเด้อว่าเขาจะเอาเด้อว่า
<laughs>
ไม่เห็นมันอยู่นี่
มาทานพี่น้อง กู้ภัยเพิ่นมาแล้วเด้นี่ กู้ภัยเพิ่นมาทาน
หัวมันโผล่ ไปจับหัวแล้วบ่ได้จับหางเลย
ว้าย
หัวมันเลยเกี่ยวกัน
ของแท้อีหลีพี่น้อง มันจับตาเลย มันวิ่ง ปาด เอา นี่ครับ เบิ่งเด้อครับ
โอ้ คนมากับคนจับหัวแล้วบ่ได้จับหาง นี่น่ะ
เอาเด้อพี่น้องครับ นี่ ให้อะไร เนี่ย เปลี่ยนแผน นี่พี่น้อง อ๋อ เดือดยากเลย เดี๋ยวรอ รอ รอเพิ่นจับขึ้นมา พี่น้อง เพิ่นใส่หัวเลย
แทงทางพี่ แทง
อ๋อ พี่น้อง เป็นไง
แทงนี่ นี่ แทงคือนี่ หัวจะขึ้นได้บ่วง
นี่พี่น้อง
เดี๋ยว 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 ไปแล้ว
โอ้โห นี่
เดี๋ยว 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 เข้า เข้า
อ๋อ ขุด
สิรวยแล้วคุณ มันสิขี้คร้าน เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว เบา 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 เบา
เดี๋ยว เดี๋ยว
เห็นหัวก่อน
เห็นอยู่หัวแต่ว่า
นี่ครับ
ค่าใบไม้
หน้าที่ระทึกใจพี่น้องเพิ่น
ใกล้แล้ว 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 ใจเย็น ใจเย็น
เชือกกอง
เอาเลย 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 เอาเลย
เอาจริงครับพี่น้อง โอ้ หลบ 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 เออ นี่ของจริงเลยพี่น้อง เออ ของแท้เลยพี่น้องนี่ นี่มันมาทันหรือเปล่า พี่น้องนี่
มันคนเราจะกินคนได้เนี่ย
เดี๋ยวของแท้แล้วมันนี่ เอาพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่ ของจริง ของจริง จับแล้ว จับแล้ว นี่พี่น้อง ของแท้เลย กู้ภัยอโศกไปนี่พี่น้องนี่
เอามากระทั่งนะ
กู้ภัยอโศกชิงเย็นเพิ่นนี่
เอามาทางเลย เอามาทางเลย
เป็นมืออาชีพอยู่แล้วทางกู้ภัยพี่น้องทุก
เออ เอามา เอามา
ทุกเหตุการณ์
แบ่งกันน่ะ มันยากกว่า 2 เมตรตัวนี้นะ
โอ้โห เออ ของแท้ ของแท้ โอ้ ของแท้เลยพี่น้อง โอ้ โอ้ ของจริง ของจริง พี่น้องนี่
ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่
โอ้ ของแท้เลยพี่น้องนี่ เอามาแล้ว จับหัวมันไปนี่ นี่หัวมันน่ะ โอ้ นี่พี่น้อง โอ้ย นี่พี่น้องมึง โอ้ย ไปอยู่หม่องอื่น
อย่าไปไกลเด้อ ไปปล่อยลงหัวหนองนี่ล่ะ
โอ้ เรียบร้อย บ้า ของแท้เลยปะ
ได้พอ 5 โลบ่
พี่น้อง นี่ครับ ทางกู้ภัยอโศกชิงเย็นเพิ่นนี่ เพิ่นมาจัดการแล้ว โอ้ พี่น้องมา มันมาเบิดบ้านมา
มันคือว่าอันเพิ่นตายบัดนี้คือข่อยไปเอาว่าเจ้าเจ้าผานี่
โอ้ มาตรฐานอีหลี มันบ่ค่อยเห็นเนาะอยู่นี่เนาะ
มื้อนั้นอยู่โน้นมาทำเพิ่นบอกเดี๋ยว ว่ารถเกี่ยวบ่เหยียบ ว่ารถเกี่ยวบ่เหยียบ เอาไม้แทงแทงมันต้องคูนี่บ่คูเลย
โอ้ นี่พี่น้อง เรียบร้อยแล้วเด้ ให้ถุงปุ๋ยแล้ว เอา พี่น้องครับ เออ เอา พี่น้อง เอา โอ้ แล่นเบา เหยียบมันนี่คือสิสะเดือสะเดือไปวะ ทางสาราตาแหลมนี่ เอา ช่องวิถีชาวบ้านอีสาน Channel ลาไปแล้วพี่น้องครับ เอามาให้พี่น้องเบิ่งตรงนี้แหละ เอา โอ้ บ่เคยเห็นจักเทื่อพี่น้อง เอา นี่แหละ ไป